ข้าวอะไร ฮะ หิวแล้วเหรอ หิวแล้วเหรอนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเพื่อกินข้าว นั่งเฉยๆขี้เกียจอีกแล้วมึง ขี้เกียจอีกแล้ว นั่งเฉยๆนอนลงเออนอนเฉยๆแล้วกินข้าว ไม่ต้องมาทำตาหวานใส่
ตาส้ม กินตาหวาน
วันนี้
เอา
ตาส้ม
อาหารไทย
เอา
แกงเขียวหวานไก่ อันนี้แกงอะไร
อืม
แกงฟักไก่ กินข้าวด้วยกันเด้อ
โอ้กูเอาให้มึงเยอะแยะเลยนะมึงไม่กินมึง
อืมนะ
วันนี้กินปลาแห้ง
พี่สินหยิบที่ได้มันออก
ไหน
มันจะบัดแล้ว
น้ำลายไหลเลยไอ้มืด เป็นแมวบ้าเลยน้ำลายไหล
น้ำลายเหยจน
หนี
น้ำลายหยด งั้นหิวแห้งไรน้ำลายหยดละ
ชิ้นมันใหญ่ไหม นี่กินด้วยเหรอฮะ
มันอยากไทย
หมูเค็มอยากออกกล้องเหรอลูก
อืม
หมูเค็ม หมูเค็มสวัสดีครับ โอ้ยหล่อก็ไม่หล่อ <laughs> สมก กินข้าวก่อน
หมูเค็มอืม น้ำลายมันสิเหยใส่กับเขา
ทั้งหมาทั้งแมว วันนี้ครบเซต ทั้งคนทั้งหมาทั้งแมว หมูเค็มเดี๋ยวค่อยกิน เมื่อวานเมื่อวานนอนสบายอะ
นอนสบายอยู่แต่ไปทางใดบ่
ไปกินน้ำลูกไป
อืม
จักเล่นไปทางไหนบ่
อืมอืม
จักเล่น
ยังอยู่บ้านนู้นหรือเปล่า
อืมอยู่บ้านนู้นอืมนอนเต็มนั่นนั่นน่ะ
เดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวกินอาหารไปกินอาหารเม็ดไป ไป ไปป่ะ
เดี๋ยวค่อยกิน
ไป ตามมาดู มืด มาลูกมา
มันไป
ไปป่ะ กินอาหารเม็ดป่ะ ไม่ไป ไปไปก็นั่งกินข้าว มันเผ็ดว่ะ ไม่ชนพ่อเลย นั่งลง นั่งเฉย
ขึ้นเลยอ่ะ
พอแล้วมีมีให้แล้วนั่นน่ะกินเข้าไป
มันบอกว่าพอแล้ว มันห้องหาตัวเมียที่นะ
ไปไป
เอาเรื่อง
หมุนโตติ้วเลยเฮ้ย
ไปไป
มันน่าจะใส่เลือดเลย
กินอาหารดีกว่า
ตอนนี้มี
ไป
หนูตักมาแล้ว
ไป มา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  มา เร็ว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 
เขาเลือกมึงเหรอ
เร็ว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 
มันยังไงก่อน นะ ไปไหน นอนไปนอนไปนอนลงมึงอย่าผาวงผาหมากเลย หมดแล้วได้กระเป๋า นั่งไปมึงไปกินอาหารไปไอ้มืดไปไปหาพวกกันไปเดี๋ยวไปไปนู้นไป ออกข้างนอกไปเร็วเราไปถึงเปิดประตูไป โอ้บักหา
พี่เต้นเรียกหมูหวานหน่อย
ไปไปไปโอ้โห เกือบไปแล้ว แม่กล้องกลับไปนั่นเหรอ กล้องนะ
อืม
น่าจะกล้องไปถึง
ไม่ใช่เขาถ่ายไง
อืม คือว่ากล้องหลังมือฟังเราเหมือนเมื่อวานนี่ คุยกันมันพายุบุก อืม กิน เลยจ้ะ
เปิดแล้ว น้ำหมาน้ำแมวพูดไร
แต่ใจเจ้าเร็วเนาะ ในน้ำบกพด เอานี่แล้วกินไปแล้วเนาะ เอากินพอไปกินน้ำ หิวน้ำ
เอาอีนี้ตัวเนี้ยมาแล้ว
อืมไอ้นุ่นก็มาเลย ไอ้หมูกิน เปิดน้ำไปเลย นะ ตัวมัน อืม อืม สต็อปนั่งนั่นแหละ
ไปหา ช่าง
อืม
ทำฝ้าในวัด เฮ้ย มันอ้วนจังช่างเนี้ย อ้าว อ้วนไม่บ่อยเขาไง
ไป
คนเฮ็ดงานทำฝ้า
ได้ใคร
ลูกสาวลูกสาว เพื่อนเขา
เอาแล้วไลน์ไปบอก
หวานอ่ะ หวานอังกฤษ
เรามีกะปิเลย
ฮะ
มีกะปิเลย เอามาไปเลย เมื่อวานไปเลย
บ่
มันอ้อไว้นะครับไปยังไง
กินย่ำขึ้นหวานแล้วกิน กินตำใหม่ๆนะอันนี้น้ำมันออกมันบ่ล่ะอืมการให้ตำกินเลยมันก็หวานเปรี้ยบเลย
เออกินนั่นแหละ ดมมึงแล้วก็ที่ปากไอ้ ไอ้ไอ้ดำเหรอ
เอาบ้านแม่ตัวนั้นลงไปตอนไหนเหรอ
โดน
บ่
มันเจ้าจะแน่ใจว่ามัน
เฮ้ยอะไรนักหนาวะเฮ้ย
มือไปยุ่งกันไป มันต้องแล้วครับเอง
แมนบ่ต้องหมกมือนะ
เอาให้มัน
อืมอืม อืม
มือแรก นั่นเป็นจุดหัน
อืม
มือจะวางเม็ดน้ำบกล้าไปมา
แมวของน้ำหมู แมวละลายมันหอม แมวตุ้มหมู แมวบอกมือมันมักไปเล็กน้ำเขาเนี่ย
จะมีมาหามาก่อนเด้
แม่นบ่
ที่แรกมันอยู่นี่ ก็มันยัง อยู่ในล่างน้ำพลาสติกกิ๊กกิ๊ก
เออ
ก็ไปซ่อง เอ้าแมวว่ะมือนั่งอยู่หันมันนั่งอยู่ประตูมันเห็นมันมันจ้อง
อ๋อ
มันอ้อมเลยมันอ้อมมือคือโอ้โหอ้อมมาดักเลย
บ่ นั่งลงนั่งลง นั่งหมาสองตัว
ว่ามันกินมืดมากมันแรงแบบมืดไล่เลย
อืม นั่งลงเป็นนั่งลง
มืดมันกินได้แล้วมันไปมันหัวมันอยู่แล้วมันไปบ้านบ้านได้
มันยังไม่เห็นหมูหวานนี่นะตัว
นึกว่ากัดหน้าไอ้หมูอ่ะ
เดี๋ยวมันน่ะดิกันมันตะลุมบอลอยู่เนี่ย
ที่บ้านนิดหน่อยที่โต เป็นเด็กก็นอนตื่นอยู่นะ ไม่ได้กินข้าว
อืม
ของแบบนี้ ต้องให้อยู่บ้านไปบ้านมัน สักสิบนี้ มึงมักไปบ้านมึงก็ตีดิ มึงอะไรมั่ง
อืม
นั่นบ่
อืม
ต้องบริวาร
เอาให้มันเลยนี่สองตัว อิ่มยัง
ไป มัน เดี๋ยว
มีถุงมือเลยที่ เออที่ถุงมันเล่าแล้ว
เดินนอกนะ
เอ๊ะ
ไปซื้อถุงบ่ ไปหรอ
ไปแล้วมันไม่อะไรที่คืออะไรอย่างไร
ไม่ไป
ก็ร้านมันต่างกัน
เนื้อมัน
คือมันหนาเอาไปใช้
นะ
มันหนาเอาไปใช้
อืม
ไอ้บอกไม่มาแล้ว
กินน้ำบ่
มา ตีมา
นู่น
มืด มืด สี่โต๊ะละ
ไปนอน ไปไหน
อืม
มันมันเห็นตัวเมียแล้ว
มันเห็นแล้ว มันเห็นตัวเมีย
แอบเลยแอบเลย แอบเลย
ไอ้มืดมาแล้ว
ไม่เป็นแอบแอบแอบเลย
ไป
ยังไม่รู้กันไหน
อะไรลูก
อืมแต่อะไรอยู่นู่น
กินอิ่มแล้วไม่ใช่เหรอพอแล้วไปกินน้ำไป ฮะ ไปกินน้ำหน่อย
ไม่เอา อืม
ไปกินน้ำไป มันจะแหล่งนี่ จะแหล่งกินข้าวแล้ว แข็ง
กินมันอิ่มมันได้หลายหลายเที่ยวแล้ว ถ้ามันไม่อิ่มมันก็กินหมดแหละ
พอแล้วไป แล้วหายจะเลยไหม
ทำไมจะกินปลาอีกเหรอ ฮะ
ไป
ใช่
น้ำไป
จะกินปลาอีกเหรอ
กินน้ำไป นั่งลงลูก
ฮะ
ถึงจะกินอยู่บ่นี่ เราไปกินไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะ กินก่อน
เฮ้ยมึงจะข้ามไปทางไหนโอ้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 
ไม่
เออไปด้วยกันไปด้วยกันไปผ่านไป อย่าไปยุ่งกับเขาเดินไปนู่นไป
เอาเอา
มึงเข็มไม่ทำอะไรหรอก มาถอยถอยถอยเร็ว
เอาเอามึงนี่
เดี๋ยววงแตกไปลูกถอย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 มือนี่มา
ไอ้มืดดิ
มือมานี่
มึงนี่
นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ
เอาเอาเดี๋ยวปีด
มันไม่ปิดหรอกมันจะ
เอ้ยมึงนี่เออ
ผมงึดหลาย
ทั้งหมาทั้งแมวเลย
เอาติ้นอิ่มแล้วบ่ตุน ไปเทกับข้าวก็ทิ้งเลย
จับด้วยเหรอเฮ้ย
เอาถ้วยของพี่ล่างไงแล้วทุน
เออ
อ๋อพี่ตุน ดูไอ้บักหมูเข้มไปเอาถุงเขาไปทิ้งละ ดูหมูหวานมันหัน
ไปไป มันมา
หันหลังให้เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ ไปกินข้าวกัน
เดี๋ยวมึงเข้าไปวิ่ง
โอ้ย เบ้น เอาไข่แดงมาเนี่ย
รวมแสบคอแล้วมันกินหมดแล้ว
เข้มหวานปากเดียว
สาม
นึกว่ากินหมดเลย
เลยไข่แดงเมื่อวานนะ
สามก้อนก็พอแล้วพี่ติ๋มอิ่มแล้ว แล้วก็ไอ้หนม ไอ้นี่อีก
นี่ก็กินขนมจีนใส่ได้มากินขนมจีนนี่น้อยนี่
ไปลูกไป
ฮะ
ใครกินเอาจานเอง
จานหนูนี่ไว้
กินกินเหรอ นี่ไว้น้อยกินขนมจีน
เมื่อเช้าหนูกิน
แปะอีก
เดี๋ยวกินเนื้อเนี่ย
กินเหรอ
พี่ติ๋ม
เอาไปกินเปิดประตูไปกินข้าวกินกับของหวาน เอาไป
ไป
หมดเลยกินข้าวไป
เอ ย มึงว่า อ่ะ ไอ้ที่บริษัทมันนั่งกินนม
โอ้ยลืมกินสตอมาเนาะ ถ้าเราถ้าเรากินสตอกันนะ แกะสตอไปกินน้ำ มีอะไรไม่ยอมไป เสร็จครับเรียบร้อย